สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่บ้านเขาเมืองเราสกู๊ปนะครับ วันนี้ไปอ่านพบข่าวของสำนักข่าวซินหัว เรื่องประเทศจีน เข้าไปค้นพบพระราชวังเก่าแก่ที่สุดในเมืองเหอหนาน ซึ่งก็เห็นว่าไปเชื่อมโยงกับอาณาจักรโบราณ อายุถึง 5,300 ปีนะครับ เรื่องนี้เป็นข่าวที่รายงานมาเมื่อวันที่ 14 มกราคม จากสำนักข่าวซินหัว จีนเขาค้นพบซากพระราชวังโบราณเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมานะครับ ในมณฑลเหอหนานทางตอนกลางของประเทศ ซึ่งก็ทำให้ช่วงเวลาของ ประวัติของการ ก่อสร้างพระราชวังของจีน หรือพูดง่ายๆว่าความมีอารยธรรมอันเก่าแก่ของจีนนั้น เก่าขึ้นกว่า เดิมถึง 1,000 ปีด้วยกัน คุณหวังเว่ยซึ่งเป็นประธานสมาคมโบราณคดีของจีนเนี่ย กล่าวว่าซากพระราชวังโบราณแห่งนี้เนี่ย ที่เขาพบเนี่ยนะครับ ถูกค้นพบที่พื้นที่กุดคด ซวงหวยสู้ นะซึ่งชื่อว่าเป็น อีกหนึ่งหลักฐานที่สำคัญ ซึ่งแสดงถึงต้นกำเนิดอารยธรรมของจีน ซึ่งบวกลบคูณหารไปแล้วเนี่ย เก่าแก่กว่า 5,000 ปีด้วยกัน ซากพระราชวังแห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นบนฐาน เป็นดินอัดฮะยกพื้นขึ้นสูง ครอบคลุมพื้นที่ถึงราว 4,300 ตารางเมตร แล้วในพื้นที่เหล่านั้นก็เต็มไปด้วยฐานราก สำหรับโครงสร้างอาคาร แต่แน่นอนล่ะครับตัวอาคารนั้นก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ฐานรากแล้วก็แนวคันดิน คันหิน การขุดค้นทางโบราณคดีเนี่ยก็เผยให้เห็นถึงแผนผังที่ดูแล้ว ชัดเจนนะครับว่ามีพื้นที่ของอาคารทั้งหมด2แห่ง ก็คือลานหมายเลข1แล้วก็ลานหมายเลข2ที่เขาตั้งชื่อกันเนี่ย ในบรรดาโครงสร้างทั้งหมดของสิ่งก่อสร้างที่ถูกยกระดับยกพื้นขึ้นมาที่ว่านี้เนี่ย ลานหมายเลขหนึ่งเนี่ยมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็มีพื้นที่ราว 1,300 กว่าตารางเมตรนะครับ ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของ พื้นที่ที่ยกพื้นขึ้นมาที่ว่านี้ ส่วนทางฝั่งตะวันออกเนี่ยเป็นลานหมายเลข2บริเวณลานด้านนอก กำแพงทิศใต้เนี่ยมีการขุดพบ จัตุรัสขนาดใหญ่ พื้นที่ถึง880ตารางเมตรด้วยกัน ก็เป็นลักษณะของการวางผัง การก่อสร้างพระราชวังในยุคโบราณทั่วไป มองไปมองมาเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะก็ในเมื่ออันนี้มันเป็นการ ก่อสร้างพระราชวังในยุคเก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนที่เคยค้นพบแล้ว ก็เลยมองว่าพื้นที่ ที่ว่าราชการต่างๆรูปแบบการออกแบบพระราชวัง แล้วก็ที่พักอาศัยหรือพระราชวังหรือพระตำหนักของจักรพรรดิเนี่ย รูปแบบของ พระราชวัง โบราณแห่งนี้ก็น่าจะเป็น แนวทาง หรือสืบทอดกันไปในทางวัฒนธรรม แล้วก็เป็นแนวทางของการก่อสร้างพระราชวังอื่นๆด้วย คุณกู้ว่านฟา ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยโบราณวัตถุทางวัฒนธรรม และโบราณคดีของเทศบาลเจิ้งโจว ออกมาบอกว่าลานหมายเลข2เนี่ยนะครับ ที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกเนี่ย มีพื้นที่ 1,500 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็มีประตูเข้าออกที่ใหญ่โตมโหฬารมากถึง3ประตูด้วยกัน แกบอกว่าการจัดให้มีพื้นที่ลานขนาดใหญ่ และการจัดวางพื้นที่บริหารงานราชการไว้ ด้านหน้าที่พำนักของราชวงศ์ในลักษณะนี้เนี่ย เป็นการวางรากฐานของขนบธรรมเนียมให้กับ ระบบพระราชวังในจีน ในยุคหลังๆถัดมา คุณเหอหนูซึ่งเป็นนักวิจัยของสถาบันสังคมศาสตร์จีนเนี่ย กล่าวพร้อมกับเสริมว่าแผนผังของซากพระราชวังที่ค้นพบเนี่ยนะครับ มีอิทธิพลโดยตรงต่อการวางผังของเมืองหลวง ในยุคถัดๆมา ซึ่งก็รวมถึงราชวงศ์เซี่ยแล้วก็ราชวงศ์ซาง ก็เป็นราชวงศ์ที่เก่าแก่มากนะครับ ก่อนหน้านี้นักโบราณคดี ได้ขุดพบพระราชวังโบราณเก่าแก่ที่สุดที่แหล่งโบราณวัตถุ เอ้อหลี่โฉ ซึ่งก็เป็นอดีตเมืองหลวงในช่วงกลางแล้วก็ปลายของราชวงศ์เซี่ย ในราว 2070 ถึง 1,600 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับ ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่เก่าแก่ที่สุดของจีนเท่าที่ทราบ แต่การค้นพบครั้งล่าสุดนี้อาจจะทำให้ประวัติศาสตร์การก่อตั้งระบบราชวงศ์แล้วก็พระราชวังของจีนเนี่ย มีความเก่าแก่มากขึ้นกว่าเดิมขึ้นไปอีก ก็คือแสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมจีนนั้น มีมาช้านาน เก่าแก่ขึ้นกว่าที่เรารับรู้กันมาก่อนหน้านี้ถึง 1,000 ปีจากหลักฐานที่เราพบนี้ พื้นที่ขุดค้นซวงหวยสู้นี้ ครอบคลุมพื้นที่ 1.17 ล้านตารางเมตรนะครับ ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งตอนใต้ของแม่น้ำเหลือง ในตำบลเหอลั่วเมืองกงอี้ มณฑลเหอหนาน แล้วก็เคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรโบราณ เหอลั่วซึ่งมีอายุเก่าแก่ถึง 5,300 ปีก่อน และเป็นประจักษ์พยานถึงต้นกำเนิดของอารยธรรมจีน แสดงให้เห็นถึงความเก่าแก่ของวัฒนธรรมจีน และการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน การมีราชวงศ์หรือรูปแบบการปกครองที่เก่าแก่มาก แสดงว่าอารยธรรมของจีนนั้นไม่ธรรมดา ก็คงจะมีการขุดค้นต่อไปเรื่อยๆในประเทศจีนนะครับ มีหลายๆอย่างที่อาจจะไม่พบ ในวันนี้แต่อนาคตอาจจะพบอีก วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ